สงครามรัสเซียยูเครนมีรายงานว่ารัสเซียน่าจะยึดเขตลูฮันส์ทางตะวันออกของยูเครนไว้ได้แล้วนะคะและรัสเซียเองก็น่าจะกำลังปรับกำลังทางทหารเกิดคำถามค่ะว่าจากนี้ไปพันธมิตรด้านความมั่นคงจะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปเพื่อช่วยให้ยูเครนปรับสถานการณ์ได้ทันหรือไม่ค่ะ วันจันทร์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียสั่งกองกำลังที่ยึดฐานที่มั่นที่เขตลูฮันส์ให้พักและเพิ่มศักยภาพในการต่อสู้ ขณะที่กองทัพรัสเซียในพื้นที่อื่นๆยังเดินหน้าสู้รบต่อไป คำสั่งนี้อาจจะส่งสัญญาณว่าบรรยากาศการสู้รบในภาคตะวันออกของยูเครนอาจจะคลี่คลายลงในบางพื้นที่ขณะที่กองกำลังรัสเซียปรับกำลัง บริเวณภาคตะวันออกของยูเครนกองกำลังรัสเซียได้เปรียบในเรื่องปืนใหญ่และอาจจะเคลื่อนกำลังไปอย่างเต็มที่ที่ดอนเนสซึ่งเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมที่เหลือของดอนบาสซึ่งปูตินอธิบายว่าเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของสงครามในครั้งนี้ ขณะที่กองกำลังยูเครนพยายามต้านทานกองทัพรัสเซียเพื่อไม่ให้ออกไปนอกเขตลูฮันส์และดอนเนส เพื่อที่จะยึดดอนเนสไว้ให้ได้กองกำลังรัสเซียจะต้องยึดเมืองครามาทอสซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางการบริหารและศูนย์บัญชาการกองกำลังยูเครนทางฝั่งตะวันออก ทางกองกำลังยูเครนปล่อยคลิปนี้ทางโซเชียลมีเดียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะเพื่อแสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติการของทหารยูเครน แสดงให้เห็นว่าที่เขตซาปอริเซียกองกำลังยูเครนเริ่มใช้อาวุธศักยภาพสูงระบบปล่อยจรวดเคลื่อนที่หรือไฮมาสในการต่อสู้กับกองกำลังรัสเซีย รัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนโอเล็กซีเรสนิคอฟกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาว่ายูเครนได้รับไฮมา จากสหรัฐค่ะ
Тут ще под, под, под баночку.
การสู้รบที่หนักหน่วงทางภาคตะวันออกของยูเครนที่รัสเซียยึดเมืองไว้ได้หลายจุดแล้วและถ้าจะประเมินภาพรวมของการทำสงครามรัสเซียยูเครนในครั้งนี้เป้าหมายของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่บอกว่าจะปลดปล่อยภาคตะวันออกของยูเครนถือว่ามีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนท่ามกลางสงครามที่กำลังยืดเยื้อดิฉันสอบถามเรื่องนี้จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุลยภาค ปรีชารัชชรองผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อกว่า สี่ เดือนนะคะตอนนี้คนก็อาจจะตั้งคำถามว่าแล้วจริงๆเป้าประสงค์จุดหมายปลายทางของประธานาธิบดีปูตินคืออะไรอาจารย์ประเมินยังไงคะ
ผมว่ามันก็มีแนววิเคราะห์หลายแบบนะครับ แบบแรกก็คือแนววิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์ ก็คือเชื่อว่า วลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยคิดย้อนไปถึงอดีตอันรุ่งโรจน์ของจักรวรรดิรัสเซีย แล้วก็จักรวรรดิสหภาพโซเวียต ดินแดนต่างๆที่เคยเป็นของรัฐที่มีรากจักรวรรดิแบบนี้นะครับ มันก็ยังหลงเหลือเค้าลางมรดกทางประวัติศาสตร์ประชากรอารยธรรมรัสเซียอยู่ในดินแดนต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสงครามของรัสเซียก็ดี หรือการใช้วิธีการอื่นๆ เพื่อจะแผ่อิทธิพลไปในดินแดนที่เคยอยู่ใต้ร่มจักรวรรดิรัสเซียเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พอจะคาดการณ์ได้ว่าอยู่ใน ผลประโยชน์หรืออยู่ในแผนการกำหนดนโยบายต่างประเทศของวลาดิเมียร์ปูติน ในที่นี้นะครับยูเครนก็เป็นดินแดนทางประวัติศาสตร์อยู่แล้ว ที่มีความสัมพันธ์กับอารยธรรมรัสเซียนะครับยังไม่นับรัฐในทะเลบอลติกหรือในที่อื่นๆ ก็มีนักวิเคราะห์พยายามจะเปรียบเปรยเอานะครับว่าปูตินพยายามจะ สานต่อพระราชปณิธาน ของพระเจ้าปีเตอร์มหาราชนะครับเมื่อครั้งจักรวรรดิรัสเซียรุ่งโรจน์นะครับเราว่ากันว่า การขยายจักรวรรดิเนี่ยมันอยู่ในสายพระโลหิตของพระราชวงศ์โรมานอฟนะครับและแม้กระทั่ง การปฏิวัติบอลเชวิกขึ้นมาเนี่ยนะครับจะเป็นการล้มระบอบราชาธิปไตยเนี่ยแต่ legacy แบบนี้มันก็สืบสานส่งผ่านมาในยุคของจักรวรรดิโซเวียตนะครับเมื่อว่าโซเวียตมันล่มสลายเนี่ยรัสเซียก็กลายเป็นแค่รัฐสืบสิทธิ์ไม่ได้มีอำนาจยิ่งใหญ่สหรัฐอเมริกาเทคโอเวอร์บทบาทความเป็นเจ้าโลกซึ่งรัสเซียก็จ้องมองด้วยความ นะครับระแวดระวังแล้วก็อยากจะฟื้นคืนตัวเองให้มีกำลังวังชาขึ้นมาไม่ได้เสียเปรียบสหรัฐมากนักนะครับ
จะเป็นไปได้ขนาดไหนคะกับศักยภาพและภายใต้บริบทการเมืองภูมิรัฐศาสตร์ในปัจจุบันที่จะไปฟื้นจักรวรรดิความเป็นอดีตสหภาพโซเวียตขึ้นมาจะได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็อยู่ที่อำนาจกำลังรบเชิงเปรียบเทียบนะครับซึ่งปริมาณกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัสเซียเนี่ยจะทำได้ในบางบริเวณเฉยๆไม่ถึงกับฟื้นคืนเหมือนแบบยุคโบราณนะครับซึ่งมันเป็นร่มจักรวรรดิที่ใหญ่โตมากนะครับแต่ว่าจะมีบางบริเวณที่มันเป็นจุดเปราะบางในทางยุทธศาสตร์และมีประชากรรัสเซียอาศัยอยู่ในการเนี่ยสมรภูมิดอนบาสเนี่ยปูตินประกาศชัดเลยนะครับคุณณัฐฐาว่าเขาทำไปเพื่อจะปลดแอกชาวรัสเซียในภูมิภาคดอนบาสจากการกดขี่ของรัฐบาลเคียฟที่เขามองว่าเป็นลัทธิอะไรนีโอนาซีอะไรเนี่ยนะครับเพราะนั่นก็คือตราบใดที่ยังมีคนรัสเซียเนี่ยอยู่อาศัยในรัฐที่เกิดใหม่ที่แตกออกมาจากสหภาพโซเวียตนะครับแล้วคนรัสเซียเนี่ยดันไปมีปัญหากับคนกลุ่มใหญ่หรือถูกรัฐบาลส่วนกลางเนี่ยกดขี่และคนรัสเซียยันไปอยู่ในบริเวณที่มีในในทางยุทธศาสตร์ต่อระบบความมั่นคงของรัสเซีย เมื่อประกอบประมวลรวมกันแล้วเนี่ยมันก็คำตอบชัดเจนนะครับว่ารู้เลยว่าบริเวณไหนที่ปูตินถึงจะตัดสินใจบุก
แต่ก็เป็นข้อมูลหรือว่าเป็นข้ออ้างในเชิงประวัติศาสตร์ที่ทางรัสเซียมองว่าต้องการที่จะปกป้องคนที่พูดภาษารัสเซียมีรากวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงมาถึงรัสเซียโดยตรงแต่ถ้าไปถามกลุ่มโลกตะวันตกหรือว่า อี ยู สหรัฐเขาก็บอกว่าเอาข้ออ้างแบบนี้มาอ้างไม่ได้ไม่อย่างนั้นถ้าอ้างแบบนี้ อี ยู นั่นแหละต้องรบกันเองอีกอาจารย์คิดว่าจะเกิดขึ้นได้จริงๆเหรอคะถ้าเกิดปูตินตั้งเป้าหมายไว้ขนาดนั้นว่าจะต้องฟื้นความเป็นสหภาพโซเวียตนะคะ
คือผมมองอย่างนี้นะครับผมมองว่า มันเป็นเรื่องแนวคิดของรัฐที่กุมบังเหียนในการกำหนดระเบียบโลกนะครับหรือระเบียบอำนาจในอาณาบริเวณต่างๆสหรัฐอเมริกาอาจจะมีมุมมองหนึ่งใช่ไหมครับมีมุมมองในเรื่องของ สิทธิมนุษยชนเรื่องของประชาธิปไตยนะครับหรือว่าเรื่องที่สหรัฐ ครองอำนาจนำในระบบการเมืองโลกแล้วอารยธรรมแบบอเมริกันเนี่ยต้องได้รับการสานต่อหรือยอมรับนะครับจากคนที่อยู่ใต้ร่มของระเบียบนี้ ของรัสเซียก็เหมือนกันรัสเซียก็มีระเบียบโลกในเวอร์ชั่นของรัสเซีย นะครับคือถ้าเรียกเป็นภาษาลาตินเนี่ยนะครับอย่างอเมริกาก็มี Pax Americana ของรัสเซียก็มี Pax Russica นะครับไอ้ Pax Russica เนี่ยคือว่ารัสเซียจะจัดระเบียบสัมพันธภาพเชิงอำนาจในยูเรเซียเนี่ยนะครับด้วยตัวตนของรัสเซียด้วยอัตลักษณ์ของรัสเซียถ้าเป็นอย่างนั้นหมายถึงว่าบริเวณใดที่มีคนรัสเซียอาศัยอยู่และเป็นจุดเปราะบางในทางยุทธศาสตร์รัสเซียก็จะต้องเข้าควบคุมนะครับ มีองค์กรรวมกลุ่มนะครับเป็นพันธมิตรทางการทหารก็ก็เริ่มมีแล้วนะครับทางทหารทางเศรษฐกิจในกลุ่มพวกสหภาพยูเรเชียนะครับก็มีเบลารุสมีรัฐในเอเชียกลางนี่ก็เป็นกงล้อที่จะหมุนตามรัสเซียด้วยนะครับถ้าทำตาม Pax Russica เนี่ยหมายถึงว่าคนที่อยู่ใต้การควบคุมของม่านเหล็กตัวนี้นะครับคุณก็ต้องรับได้หรือไม่นะครับกับพฤติกรรมอัตลักษณ์หรือระบบคิดของรัสเซียนั่นหมายถึงว่าการลุกลานในมุมของวลาดิเมียร์ปูตินคือการปกป้องมาตุภูมิ นะครับมาตุภูมิที่อยู่นอกอธิปไตยรัสเซียแต่มันเป็นคนรัสเซียที่ถูกกดขี่จากรัฐบาลที่เป็นชนกลุ่มใหญ่นะครับหรือมีอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาเข้ามาหรือนะครับในยูเครนเป็น chessboard นะครับที่มีการขยายตะวันออกมาทางตะวันออกของนาโต้ของสหภาพยุโรปและพลังประชาธิปไตยเช่นการปฏิวัติสีส้มที่มีพลังของสหรัฐอเมริกาผลักเข้าไปนะครับถ้ารัสเซียไม่หยุดเอาไว้ตรงนั้นนะครับพลังของสหรัฐการเปลี่ยนสู่ประชาธิปไตยมันก็จะเข้าไปกัดกร่อนไอ้ระบอบการเมืองที่เรียกว่าเป็นเผด็จการประชาธิปไตยที่ปูตินกำลังมีความได้เปรียบอยู่เขาเขาก็ไม่ยอม นะครับ
แสดงว่าเรากำลังจะได้เห็นภาพการต่อสู้กันจริงๆในสมรภูมิรบ ผ่านกองกำลังของรัสเซียและกองกำลังของสหรัฐและชาติพันธมิตรแบบนั้นไหมคะจะเข้าข่ายเคลื่อนเข้าใกล้สงครามโลกครั้งที่สามไหมคะ
ผมคิดว่าสงครามโลกครั้งที่สามตอนนี้ยังนะครับอาจจะมีลักษณะจำกัดขอบเขตและเป็นการทูตแบบแบบป้องปรามด้วยการใช้ขีปนาวุธยุทธศาสตร์ที่มีพิสัยการยิงระยะไกลขู่กันไปมานะครับหรือว่าอาวุธนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งสำคัญเนี่ยคือการจัดสัมพันธภาพเชิงอำนาจของมหาอำนาจทางการเมืองโลกเนี่ยสิ่งสำคัญคือเข้าไปในดินแดนที่ทำสงครามนะครับแล้วยันกับมหาอำนาจอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย คุณต้องขีดเส้นนะครับแล้วผ่าประเทศนั้นให้ได้ นะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังจะเห็นในยูเครน